นะครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก รายการศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญครับ วันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18นาฬิกาเป็นต้นไป ณ เวทีมวยรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับสี่คู่ในรายการอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ทัศนวิจารณ์ ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักนะครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่าน เมื่อวานก็ไม่ได้มาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยถือว่านอนเพลินไปหน่อยนะครับ ก็ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการ ไปคู่มวยกันก่อนครับสี่คู่ครับขออภัยครับ คู่แรกนี่เป็นเจ้าทูบทองแดงรถดีนะครับ มวยเด็กเวทเล็กๆครับพบกับเจ้า ตะขบเล็กสิทธิ์คุณมะครับคู่นี้ชั่งเป็นกิโลเนี่ย39กิโลนะครับ คู่2นี่เป็นเพชรทักษิณเปิ้ลนครพบกับเจ้าเพชรอะตอมเกียรติจำรูนครับคู่นี้ 43กิโลครับส่วนคู่รองนี่ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเจ้าฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์ พบกับเสือ2เลลาวัยมวยไทยครับคู่นี้ 103 ปอนด์ คู่เอกครับเพชร2เลลาวัยมวยไทยครับพบกับเจ้าหยกบรกตวอสังประภัย 130 ปอนด์ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กลับไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดก็ด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เรทราคาตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับถือว่าเอาทัศนวิจารณ์ข้อมูลแล้วก็น้ำหนักสอบหน้าตาชั่งแนวทางเบื้องต้นไปก่อน คู่แรกประจำรายการครับศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญครับที่เวทีมวยรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับ9 กันยายน 2568 ทูบทองแดงรถดีพบกับตะขบเล็กสิทธิ์คุณมะ100 ปอนด์นะครับชั่งเป็นกิโลก็39กิโลครับ คู่นี้น่าจะต่อย2พัก2นาทีนะเพราะว่าเจ้าทูบทองเนี่ยเพิ่ง14 ปีนะครับ152เซนติเมตรจากสุรินทร์ซ้อมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับก็ตัวนี้ก็สีเสื้อเดิมก็สิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงแสงทองค้าแก๊สตัวเดียวอันเดียวกันนะครับ เจ้าทูบทองตัวนี้เป็นมวยเขาเรียกว่าเป็นมวยจังหวะเตะขาต่อยหมัดนะเล่นฝีมือได้อาวุธดูหลากหลายครบเครื่องคล่องนะครับเป็นออกทรงสไตล์จะบู๊ดุดันนะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ครับมีแพ้คะแนนเจ้าลำน้ำมูลเล็กบัตทุ่งเขาหลวงครับที่รังสิตแล้วก็มาชนะฉลามดำสิทธิ์ปนันเชิงครับที่รังสิตล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนเจ้าโคตรเจ๋งสิทธิ์วัชรชัยที่รังสิต17 มิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกครับเป็นเจ้าตะขบเล็กสิทธิ์คุณมะครับตะขบเล็กตัวนี้ก็15 ปี 160 จากฉะเชิงเทราซ้อมอยู่ที่สิทธิ์คุณมะระยองนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเป็นมวยเข่านะครับตัวนี้ล็อกลัดมัดตีเหนียวหนึบสูงยาวได้เปรียบช่วงชกนะครับ มีแพ้คะแนนเจ้ารุ่งเพชรสอนรามสุโขทัยที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับแล้วก็มา ชนะคะแนนเจ้าฉลามดำสิทธิ์ปนันเชิงครับที่รังสิตล่าสุดชนะอาติจอนพรัตน์ครับที่เวทีมวยรังสิต5 สิงหาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงเนี่ยมา 39.1 ลดไป 0.1 กิโลนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมา 38.8 ขาดไป 0.2 กิโล คู่นี้ถ้าพูดถึงเวทน้ำหนัก 39 กิโลเนี่ย ผมดูว่าน้ำหนักนี้เนี่ยตะขบเล็กจะได้เปรียบนะครับ ขึ้นมาได้ใหญ่ด้วยนะรูปร่างช่วงชกดีด้วย เจ้าทูบทองในล่าสุดต่อยไว้แค่ 36.5 37 เองนะครับ ส่วนเจ้าตะขบเล็กก่อนหน้าต่อย 138 138.5 ล่าสุดต่อยกับอาตีเนี่ย ต่อย 40 กิโล ก่อนหน้าต่อย 38 38.5 กิโลนะครับ ดูว่าเวทเนี่ยจะใหญ่กว่า และก็รูปร่างช่วงชกดีกว่า ต้นๆในทูบทองเนี่ยหนักแรงนะครับ มีลูกเตะขาต่อยหมัด แต่ถ้าตะขบเล็กอยู่ได้วงในนี่ถือว่าได้เปรียบเลย ล็อกลัดมัดตีปั้มตีอัดเดินชันเข้าไป ผมมองว่าไปปลายเอาอยู่นะ ไปที่เจ้าตะขบเล็กครับ มวยเด็กก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกัน ส่วนมากก็พลิกไปมาดีอยู่แล้ว ก็เบื้องต้นชอบที่ตะขบเล็กครับ ราคายังไม่เปิดนะครับ คู่ 2 เป็นเจ้าเพชรทักษิณเปิ้ลนครครับ พบกับเจ้าเพชรอะตอมเกียรติจำรูนคู่นี้ 43 กิโลนะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อน ฝ่ายแดงครับ เพชรทักษิณเปิ้ลนครครับ มวยตัวนี้ก็โชติบางแสนจีนหัวไซตัวเดียวกันนั่นแหละครับ 15 ปี 160 จากสตูลซ้อมจีนหัวไซที่จังหวัดสตูลนู่นแหละครับ พื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่านะ บูดุดันเลย ประเภทเปิดเกมเดินบูเดินชนท้าดวลชวนแรกครับ 3 ไฟต์หลังสุดเนี่ยต่อยที่ใต้จะเป็นส่วนใหญ่มาโชว์ฟอร์มไว้ที่เมืองกรุงใน 2 ไฟต์นะครับที่รังสิตมีแพ้คะแนนคฤหาสน์เจดีมวยไทยที่รังสิตแล้วก็ชนะน็อกยก 2 เก่งกาจน้อยสิทธิ์วัดสักแก้วที่รังสิต29 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้าเพชรอะตอมเกียรติจำรูนครับมวยตัวนี้ก็ 14 ปี 160 จากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่สระบุรีที่เกียรติจำรูนครับพื้นเพเนี่ยเป็นมวยบู๊เลยเตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าสวนประเภทบู๊ยัน 5 ยกเลยตัวนี้หัวใจดีนะเป็นมวยที่ท่าถนนหัวใจใช้ได้เลย3ไฟต์หลังสุดที่ต่อยไว้ก็มี ชนะน็อกยกที่ 1 สมิงเดชสอสิริพงศ์ครับที่ปทุมธานีครับและก็มาชนะเจ้าเทียนชัยเล็กสอเทียนชัยที่ศึกสอเปรมบุตร 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเข่ากับบูนะครับคู่นี้ก็น้ำหนัก เมื่อเช้าเนี่ย ชั่งเป็นกิโลนะครับคู่นี้ชั่งเป็นกิโลเดี๋ยวผมเช็คให้43 กิโลฝ่ายแดงมา 44 ลดไป 1 กิโลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 43.1 ลดไป 0.1 กิโลคู่นี้ตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับ เข่าในเหนียวหนึบแต่ว่าเพชรทักษิณตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าแหละเข่าก็ยังเป็นเข่าในชุดของมวยเด็กอยู่นะผมก็ยังมองว่ายังไม่เท่าไหร่ส่วนเพชรอะตอมตัวนี้โอ้โหหัวใจดีมากครับลูกบูลูกสู้ลูกดุดันเนี่ยใช้ได้เลยต่อยไปย้อนดูเนี่ยต่อยกับเจ้าเทียนชัยเล็กเนี่ยโอ้โหบูดีมากแล้วก็ต่อยกับเจ้าสมิงเดชที่ปทุมเนี่ยเป็นมวยที่เขาเรียกว่าน่าติดตามเลยหัวใจดีแล้วก็อาวุธหนักแรงใช้ได้ครับส่วนตัววันนี้ไปที่เพชรอะตอมเกียรติจำรูนครับตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับจะชนะเพชรทักษิณเปิ้ลนครครับ คู่รองครับเวทใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์พบกับเจ้าเสือสองเลลาวัยมวยไทยครับคู่นี้103ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ ฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์ครับ17ปี165จากยโสธรซ้อมอยู่ที่ยโสธรที่ทรายมูลสนุกเกอร์ครับฝีมือครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงความเป็นมวยเชิงชก IQ สมองมวยดีครับ แพ้คะแนนเจ้าอัจฉริยะอ.อุดรที่ศึกสอเปรมบุตรครับแล้วก็มาแพ้ทัพไทยสอเปรมบุตรที่ราชดำเนินล่าสุดเนี่ยแพ้แบงค์แสนกอวุฒิชัยที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่5สิงหาคมที่ผ่านมาคู่ชกเสือสองเลลาวัยมวยไทยครับตัวนี้ก็ เป็นน้องของเจ้าเพชรสองเลนะครับวันนี้น้องต่อยคู่รองพี่ต่อยคู่เอกนะ17ปี170สูงยาวครับจากสงขลาเป็นมวยเข่าครับเข่าบูดุดันซ้อมลาวัยมวยไทยนะก็ ประเภทบูดุดันหลังๆนี่ก็มีหน้าเสือพวกชุดทีมงานของทนายเนี่ยมาสนับสนุนนะหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินจะดีเป็นพิเศษหลังๆในเจ้าเสือสองเลเสือสองเลพวก ทั้งพี่ทั้งน้องแหละ3ไฟหลังสุดที่เขาต่อยไว้นะครับก็มี แพ้ทัพไทยสอเปรมบุตรที่รังสิตแล้วก็มาชนะชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่ที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้ชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่ที่เวทีมวย ราชดำเนินครับเมื่อวันที่14สิงหาคมที่ผ่านมาขาดลอยเลยนะสู้กันไม่ได้เลยไฟล่าสุดไฟแรกเนี่ยต่อยดีมากแต่ว่าไฟหลังเนี่ยดูว่าเข้าไม่ติดครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับโอ้ถ้าพูดถึงรูปร่างช่วงชกก็เสือสองเลได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยแหละหน้าเสือบรรยากาศก็ดีกว่าแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยลดเยอะหน่อยนะ คู่นี้เวทน้ำหนักเนี่ยจะเสียเปรียบเจ้าเสือสองเลนะเสือสองเลเขาจะต่อยเวทใหญ่กว่าต่อย103 104 105ส่วนเจ้าฟ้าสว่างเนี่ยมาจากมวยเวทเล็กนะฟ้าสว่างเนี่ยเขาจะมาจากมวยเวทเล็กต่อยเนี่ย45กิโลต่อย100ปอนด์ต่อย101ปอนด์ประมาณนี้ครับก็103นี่ถือว่าเป็นเวทปล่อยๆส่วนเจ้าเสือสองเลเนี่ย102 103 104 105ก็ยังเคยต่อยมาแล้วเลยคู่นี้ก็เวทน้ำหนักเนี่ยเสือสองเลจะได้เปรียบแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยลดน้ำหนักเยอะหน่อย น้ำหนักสอบช่วงเช้าครับฝ่ายแดงครับมา 103.1 ฝ่ายน้ำเงินมา 105 ลดไป2ปอนด์นะครับตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เสือสองเลลาวัยมวยไทยนะผมชอบไปที่เวทน้ำหนักครับลดเยอะจริงแต่ว่ามวยต่อยเย็นล่ะโดนต่อโดนทีต่อทีเสียดสีปะทะกันไปผมมองว่าดีกว่านะวันนี้ได้ใหญ่ด้วยนะครับเข่าจนเข่าดีกว่าจะชนะฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์ ส่วนคู่ที่4คู่เอกประจำรายการครับ เพชรสองเลลาวัยมวยไทยพบกับเจ้า หยกมรกตปาโดอยุธยา130ปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง เพชรสองเลลาวัยมวยไทยครับ19ปี175จากสงขลาซ้อมลาวัยมวยไทยเป็นมวยซ้ายครับประเภทเข่า ซ้ายเข่าฝีมือล็อกลัดมัดตี เล่นฝีมือได้วงในก็ดีครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มี แพ้ซูเปอร์บอยต่อสุรัตน์ที่รังสิต ชนะซูเปอร์บอยต่อสุรัตน์ที่ราชดำเนิน แพ้1อำนาจอึ่งอุบลที่ราชดำเนิน 14 สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดได้น้ำหนักประมาณสักปอนด์หนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่าน คู่ชกเป็นหยกมรกตป๋าโดอยุธยาหยกมรกตวอสังประภัยตัวเดียวกันนั่นแหละครับ มวยตัวนี้ก็ 27 ปีรุ่นพี่ กระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะ 170 เซนติเมตรจากศรีสะเกษซ้อมพอหลักบุญที่ขอนแก่นนะครับ ซ้ายฝีมือจัดเลยความเป็นมวยเชิงชกดีมีศอกอันตรายวงในมีลูกขวาง คู่นี้ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายดีๆเนี่ยช่วงสมัยสดๆเนี่ยไม่น่าจะเจอกันได้นะคู่นี้โอ้โหถือว่าเจ้าหยกมรกตเนี่ยกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยชื่อมวยมันคนละชั้นคนละเบอร์กันเลยนะ3ไฟต์หลังสุดที่ต่อยไว้ครับมีแพ้เพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์ที่รังสิต แล้วก็ แพ้น็อกยก3เจ้าพงศิริสจวิชิต8ริ้วที่มวยวิถีไทยครับล่าสุดแพ้ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับที่ RWS 3 ยกนะครับ16 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับโอ้โหกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยมันคนละเรื่องกันเลยนะ เจ้าหยกมรกตเนี่ยต่อยมาน่าจะมี100บวกอ่ะส่วนเจ้าเพชร2เลเนี่ย50-60 ไฟเองนะแต่ว่าได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายครับคู่นี้ผมมองว่าทรงสไตล์ฝีมือชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบถ้ามาเล่นตีนอกเนี่ยผมมองว่ายังไงก็สู้เจ้าหยกมรกตไม่ได้หรอก ถ้าเล่นวงในเนี่ยก็จะได้ความใหญ่หน่อยนะครับเจ้าเพชร2เลก็มีโอกาสเบียดพลิกท้ายๆเลยต้นๆความเป็นมวย3ยกหยกมรกตเนี่ยหาตัวจับยากครับแต่ว่าหลังๆก็อย่างที่เราเห็นครับ3ยกพระเอก 4-5 เนี่ยหมดแรงตลอดแต่ผมก็ยังมองว่าไฟนี้มันดูได้เปรียบเห็นนะ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดง130น้ำเงิน 129.5 ขาดไป 0.5 คู่นี้ส่วนตัวเนี่ยผมยังมองไปที่ความเก๋านะผมมองว่า3ยกยังไงก็เห็นตัวก่อน 4-5 วันนี้ถ้าไม่หมดแรงเนี่ยมีโอกาสม้วนเดียวจบเลยหรือถ้าหมดแรงเนี่ยผมก็ยังมองว่าอาจจะพลิกราคาหลายหนึ่งอ่ะพอขยับขยายได้ส่วนตัววันนี้ผมมองว่าดีกว่านะไวกว่าคล่องกว่าขอให้ขยันออกขยันทำอย่างเดียวผมมองว่าทรงสไตล์เนี้ยผมมองว่าเพชรสองเลเดินเข้ามาโดนแข้งซ้ายดักเตะดักถีบไปเรื่อยวงในไล่แขนขวางหน้าดีๆเนี่ยผมมองว่าดีกว่าเลยความเป็นมวยอาวุธมวยเนี่ยหยกมรกตถือว่าจัดมากหลังๆแต่ว่า 4-5 เนี่ยถอยรอแพ้เพราะว่าหมดแรงตลอดไฟนี้เนี่ยซ้อมมาดีๆเนื้อตัวใช้ได้นะวันนี้เนื้อตัวถือว่ามาดีเลยผมมองว่าน้ำหนักก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากอ่ะวันนี้ผมมองว่าเอาอยู่นะชอบไปที่ลูกเก๋าครับหยกมรกตจะชนะเพชรสองเลลาวัยมวยไทยชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปว่ารักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านและก็ มวยชอบทั้ง4คู่ในรายการนะครับ สี่คู่ในรายการวันนี้ครับ 3 ดาวแล้วก็ 5 ดาว ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ 3 ดาวก่อนนะครับ 3 ดาวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้าเพชรอะตอมนะเกียรติจำรูนครับตัวเล็กหน่อยแต่ว่าโอ้โหหัวใจดีมากครับตัวนี้ถือว่าน่าติดตามครับลูกบูลูกสู้ดีคู่ชกเนี่ยเป็นมวยเข่านะเมื่อเช้าลดไป1กิโลมวยเด็กครับลูกบูลูกสู้ลูกเดินลูกขยันเนี่ยผมมองว่าเพชรอะตอมดีกว่าคู่นี้น่าจะต่อย2พัก2นาทีอ่ะผมมองว่าทรงนี้อะตอมถือว่าได้เปรียบจะชนะเพชรทักษิณเปิ้ลนครครับส่วน5ดาวประจำรายการวันนี้เนี่ยผมมองไปที่เจ้าหยกมรกตนะชอบลูกเก๋าครับวันนี้ผมมองว่าแจ้งเกิดได้แน่นอนสวยๆวันนี้ผมดูว่ามันมวยคู่นี้ถ้าทรงจังหวะถ้าจะมาชิงไหวชิงพริบเล่นฝีมือเนี่ยผมมองว่ากินหยกมรกตยาก ถ้าเจ้าเพชรสองเลเนี่ยเดินเนี่ยก็พอมีลุ้นที่จะอาศัยพลิกท้ายๆวงในอ่ะผมมองว่าวันนี้ยังไงต้นๆเห็นตัวก่อนแน่นอนเจ้าหยกมรกตไม่หมดแรงวันนี้ผมมองว่าดีกว่าเยอะจะชนะเพชรสองเลลาวัยมวยไทยเป็นมวยชอบ5ดาวครับ สี่คู่ในรายการวันนี้ครับ3คู่แรกเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้า ตะขบเหล็ก สิทธิ์คุณมะคู่2ชอบเพชรอะตอมเกียรติจำรูนคู่3ชอบเสือสองเลลาวัยมวยไทยครับคู่4คู่เอกชอบหยกมรกตวอสังประภัยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนเป็นเท่านี้ขอบพระคุณครับ